Animation vs Minecraft เฮ้ยเอ้ยอะไรอะอะไรอะใครวาดเราขึ้นมาเฮ้ยใครวาดวะ What? เฮ้ยเอ้ยอะไรอะทำไมเราค่อยๆถูกสร้างขึ้นมาเฮ้ยเอ้ยอะไรอะเออเอออะไรอะอะไรอะ Animation vs Minecraft ลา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 ทำไมวันนี้มันยังสบายใจจริง เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรอ่ะ What? มันคืออะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ไหนหยิบขึ้นมาสิ อันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยไม้ไอยอันนี้คือดินอ่ะฮะ อันนี้ไม้ใช่ไหมอืมอืม เฮ้ยเฮ้ย yes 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 เอาละยึบเชี่ยวในสุดความฝันฉันที่ได้สร้างบ้านสักที โอ้จุ๊บจุ๊บนี่นี่นี่ตกแต่งทางเดินอืมอืมนี่ปูเตียงปูอะไรครับอือหือโอ้โห เย่สุดยอดไปเลยเฮ้ยหวัดดีพี่ส้ม เฮ้ยพี่สร้างยังไงเนี่ยเอาฉันใช้พวกนี้นะ มันคืออะไรอ่ะจะแสดงให้ดูนี่ อย่าทุบด้วยมือเปล่าเลย เฮ้ยพี่ฉันขอลองหน่อยดิ นี่อืมอืมอืม โอ้สุดยอดไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเอามาก่อน โอ้ยแล้วฉันจะเอาอันนี้ออกยังไงเนี่ย อืมนี่โอ้ย เฮ้ยเยอะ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  เยอะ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 เฮ้ยเฮ้ย สามารถทุบมันได้ เจ็บมือ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมักไม้เหรอเฮ้ย ทุบ ทุบทุบทุบเออแตก ฮึบ อ่าได้ stick ละเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ฉันรู้แล้วจะทำยังไงเอาละมาที่โต๊ะครับวาง stick ไปสองแท่งวางไม้ด้านบนกลายเป็น pickaxe yes yes ยิบฮึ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 บอ่าได้แล้ว yes เออไปพี่ส้มมาดูนี่สิอะไรเหรอ โอ้โหเขียวนายนี่มันสุดยอดจริงเนี่ย โอ้โหนายทำสร้างไม่ได้ยังไงเนี่ยเขียว เป็นยังไงนะสุดยอดไปเลยพี่ส้มมันนี่มันดีจริงๆอ่ะขอบคุณมากเลยพี่เฮ้บจังหวะนี้แหละโอ้ยทำอะไรปลูกต้นไม้ไงไม่รู้จักยังไงเฮ้อเฮ้อฮึบฮึบ เหยาะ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 อ่า เออไม่เป็นไรสร้างต่อ เยอะเอาเอาเฮ้ย เฮ้ยนี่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 เคยดูอะไรกันบ้าง อะไรอ่ะ อืมวางแม่ง เย้ โก้โคตรเท่เลยอะไรฉันจะเปลี่ยนกระจกอ่า อ่า เอ้ยพวกนายทำอะไรกันเนี่ยอืม เขาทำกันยังไงนะขึ้นไปดูกว่า อืมเป็นไงเป็นไงเป็นไง เออพวกนายทำอะไรกันเหรอ พวกนายทำอะไรว่าไงแดง พวกเรากำลังเล่นนี้กันอยู่นะ เออว่าแต่ เราจะเอ้ยมาเล่นด้วยกันนะ นั่นมัน นั่นมันของรักของข้า ของรักของข้าของรักของข้าเอ้ยแดงแดงแดงของรักของข้า เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมเขาตีกันอ่ะเฮ้ยเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดงนายโอเคหรือเปล่าแดง แดงนายโอเคหรือเปล่า เออ เฮ้ยไม่เออเออออกไม่ได้เออ เฮ้ยเฮ้ยเออ เยอะ โอ้ยเอ้ยออกไม่ได้เอ้ย เอ้ยน้อยไหนไอ้แดง จะตามแกไปแน่ไอ้แดง ทรยศ เฮ้ยช่วยก่อนเฮ้ยโอ้ไม่นายไปติดอยู่ในนั้นได้ยังไง เอ้ย อืมมันยากอะไรวะ อ่ะเฮ้ยพี่ส้มอืมเอาไปขุดซะ อืมอืมอืม ฮึบ นี่นี่นี่ เอาอันนี้ไปขุดเหล็กเอาไปขุดตรงเหล็กโอเคจัดไปพี่ส้ม ฮึบฮึบ โอ้ฉันเอาเอง โอเคเอาไป โอเคจัดไป นี่แล้วก็ไปช่วยไอ้นั่นขุดซะโอเคเฮ้ยทำไมมันขุดไม่ได้วะย่า ขุดไม่ได้ ใช่นี่กันต่างหากละไอ้โง่ โย่เอาเฮ้ยเอามาก่อนดิ เอ้ยเอามาก่อนเออเอ้ยนี่นะอย่าเพิ่งดิอืมครับเพชรชุดเกราะเป็นไง ครับครับเป็นไงเป็นไงเป็นยังไงโอ้ใส่รัวโอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่ส้มนี่โคตรเทพมาจากไหน โอ้โห อ่านายเห็นเพชรนี่ไหมมันใกล้จะหมดแล้วไปหามาเพิ่มรับทราบครับ เอ้ยเอ้ยมีของมาฝากครับพี่ส้มอืมโอ้โอ้ my god โอ้โห โอ้มันงานใหญ่จริงๆเลยอืมอืมครับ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 อืมอืมเอาไปกินเอาไปทุกคนเลย อืมนี่เอาของมาฝาก โอ้โห ปุ๊บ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 นี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอ้สุดยอดไปเลยอืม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  นี่เอาไปเอาไปเอาไปโอ้โอ้เป็นเยอะมากอือหือใส่ ใส่โอ้โหโอ้โหโคตรเยอะอือหืออือหือ อือหือโอ้โหโอ้โอ้เอามาเอามาขอบคุณมากโอเค ปึ๊บ พร้อมแล้วใช่ไหมทุกคน ไปกันเถอะ เออไปไป
วันนี้ทุกคนมาดูเกมมือถือทีม
เฮ้ย
Survival ในวันโลกา